คิมเบอร์ลี่เที่ยวทะเลหวานแซ่บแฟนคลับสงสัยเบบี้จะมาแล้ว คู่รักสุดหวานคิมเบอร์ลี่และหมากปริญเรียกว่าเติมความหวานกันไม่หยุดล่าสุด ทั้งคู่ควงกันไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆความหวานของคู่นี้ทำเอาบรรยากาศทะเลเป็นสีชมพูไปเลย ความแซ่บของคิมเบอร์ลี่ ความสวยของคิมเบอร์ลี่ในชุดว่ายน้ำทูพีซสีชมพูอวดหุ่นแซ่บมองมุมไหนก็สวยเรียกเสียงฮือฮาจากแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ชมกันอย่างล้นหลาม เบบี้จะมาแล้ว แต่สิ่งที่เรียกความสนใจไปมากกว่าความสวยคือคอมเมนต์ของแฟนๆที่ถามว่าหุ่นดีมากค่ะเหมือนเบบี้จะมาแล้วไหมคะแฟนๆหลายคนก็แสดงความคิดเห็นบางคนก็บอกว่าคิมเบอร์ลี่ดูอวบขึ้นบางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะชุดแต่บางคนก็มองว่าคิมเบอร์ลี่อาจจะกำลังตั้งครรภ์ มุมมองของชาวเน็ต จากภาพที่เห็นหุ่นของคิมเบอร์ลี่ยังดูดี และยังไม่เห็นท้องแต่บางคนก็มองว่าคิมเบอร์ลี่อาจจะยังไม่อยากเปิดเผย เพราะยังอยู่ในช่วงแรกหรืออาจจะยังไม่แน่ใจ สรุป แม้ว่าคิมเบอร์ลี่ยังไม่ได้ออกมาตอบคำถามเกี่ยวกับการตั้งครรภ์แต่แฟนๆ ก็ต่างตั้งตารอ และหวังว่าจะได้เห็นข่าวดีในเร็วๆ นี้